สลัดคราบนางร้ายเกี่ยวก้อยเก็บมะนาวในไร่ประกาศรับออเดอร์ทั่วประเทศ เกี่ยวก้อยขวัญกวินเกิดลาภผลโพสต์รูปภาพผันตัวเองเป็นชาวสวนเก็บมะนาวที่สวนเกิดลาภผลสวนของครอบครัวที่ปลูกมะนาวแป้นพิจิตรทั้งนี้ก็ได้ลงรูปอวดสวนมะนาวซึ่งก็มีน้องชายของสามีมาร่วมด้วยช่วยกันทำมาหากินประกาศรับออเดอร์ทั่วประเทศเห็นเก็บมะนาวลูกเขียวๆลูกโตๆฉ่ำๆจากต้นที่นำไปแพ็คใส่ถุงชาวเน็ตถึงกับเปรี้ยวปากทางด้านเกี่ยวก้อยการันตีเองเลยว่าเปลือกบางน้ำเยอะซึ่งก็ได้เขียนแคปชั่นแค่เห็นก็เปรี้ยวแล้วเมื่อออเดอร์เยอะก็เข้าสวนตัดกันเองคัดเองไปเลยแฮชแท็กขอขายของหน่อยนะมะนาวแป้นพิจิตรจากสวนเปลือกบางน้ำเยอะจัดส่งทั่วประเทศทักมานะแฮชแท็กแม่รออยู่เรียกว่าออเดอร์เข้าปังจริงๆแฟนๆละครเข้ามาคอมเมนต์เหมาหมดเลยค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามะนาวสวยๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามะนาวสดใหม่ฉ่ำมากเลยครับพี่เกี่ยวก้อยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารับพนักงานเพิ่มไหมคะแม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน้ำลายไหลคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณแม่เก่งมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ